ฝ่ายค้านโหมโรงเชือดปู ล็อกเป้าถล่มรัฐมนตรีเอื้อโกง ประชาธิปัตย์วางคิว เชือดศึกซักฟอก เล็งถอดถอน3 ราย ผู้นำทำนโยบายผิดพลาด เอื้อทุจริต ปึ้ง ออกหนังสือเดินทางให้แม้วผิดกฎหมาย บุญส่ง โกงจำนำข้าว กลาโหมสรุปผลถอดยศอภิสิทธิ์ใช้เอกสารไม่ถูกต้องสมัครทหาร เมื่อวันที่ 7 พฤศจิกายน รายงานจากกระทรวงกลาโหม แจ้งว่าจากกรณีที่พลอากาศเอกสุกัมพลสุวรรณทัตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม ได้แต่งตั้งคณะกรรมการรวบรวมข้อมูล เพื่อดำเนินการถอนยศและเรียกเบี้ยหวัดคืนจากนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ หัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ใช้หลักฐานไม่ถูกต้องสมัครเข้ารับราชการทหาร ยืนยันกระแสข่าวรอบสังหารอดีตนายกรัฐมนตรีทักษิณชินวัตรที่ปรึกษากฎหมายพันตำรวจโททักษิณออกแถลงการสาเหตุอดีตนายกเลื่อนการออกเดินทางไปจังหวัดท่าขี้เหล็กหลังพบสถานการณ์ในพื้นที่มีอันตรายและไม่น่าไว้วางใจด้านเลขาสมช. ยืนยันกระแสข่าวการลอบสังหารอดีตนายกมีความสัมพันธ์กับการปราบปรามยาเสพติดและอาวุธสงคราม
เขาจับผู้ต้องหาไทยใหญ่ สัญชาติพม่าได้ เบื้องต้น ผู้ต้องหาให้การสารภาพหมดสิ้น ว่ารับอาวุธไปจากฝั่งไทย และเป้าหมายคือท่านทักษิณ สถานที่เป้าหมายก็คือระหว่างท่านไปทำบุญ ที่เจดีย์ชเวดากองเพราะตรงนั้นภาษาทหารเขาเรียกที่โล่งแจ้ง อธิบายละเอียดว่าใครจ้างใครสั่งใครอะไรพอวันรุ่งขึ้น ปฏิเสธ ตอนนี้ผมให้ผู้บัญชาการภาค 5พลตำรวจโทสุเทพเดชรักษาเข้าไปฝั่งท่ายี่เหล็กต้องติดตามหาข้อมูลให้ชัด
เสอายอัดโอ๊กกุข่าวลอบฆ่าทักษิณเชื่อเป็นไปไม่ได้ที่ขนอาวุธไปพม่า
พันตำรวจโททักษิณ
ใครจะลอบสังหารทักษิณ
ไอ้พวกเขาไหม หรือว่ากองกำลังต่างชาติ คือคนที่จะลอบสังหารทักษิณได้วันนี้ต้องมีอิทธิพลมากต้องมีฤทธิ์มาก ต้องมีอาวุธ ร้ายแรง ไอ้ RPG ที่จับได้นั้นไม่ใช่หรอก
ในขณะที่นักเรียนเตรียมทหารเข้าให้กำลังใจเสอายหนุนชุมนุมขับไล่รัฐบาลนักเรียนเตรียมทหารรุ่น1และ4เข้าให้กำลังใจพลเอกบุญเลิศแก้วประสิทธิ์ประธานองค์การพิทักษ์สยามเสอายหนุนชุมนุมขับไล่รัฐบาล รอบสังหารทักษิณแค่กุเรื่องสร้างประเด็นหรือความจริงคืออะไร ฟังคำตอบวิเคราะห์ในมุมมองของนายพลคนกล้าพลเรือเอกบรรณวิทย์เก่งเรียนในรายการสู้เพื่อบ้านเมือง
ใครจะรู้ว่าท้องนากล้าสร้างในพล เพราะความขัดสน ปั้นโคลนจนเป็นทหาร ก็เป็นไปแล้วเขาเป็นด้วยจิตวิญญาณ ตั้งปณิธาน ชีวิตให้เดินตามรอยพ่อ จากท้องนา แม่จะไม่ต้องเป็นห่วง ลูกเป็นผลพวง แห่งความอดทนไม่ท้อ ทองแท้ไม่กลัวไฟ กลัวตายไม่ใช่ลูกพ่อ ทำการใหญ่สานต่อ ปกปักรักแผ่นดินไทย คือนายพลคนกล้า เลือดอโยธยาเข้มข้น คือทอทหารอดทนที่ปกครองลูกน้องด้วยหัวใจ ทั้งรวมทุกข์รวมสุข ร่วมฝ่าฟันร่วมเป็นร่วมตาย เขาคือลูกผู้ชายที่หาได้ยากเย็นในแผ่นดิน คือในพลคนกล้า เลือดอโยธยาเข้มข้น คือทอทหารอดทนที่ปกครองลูกน้องด้วยหัวใจ ทั้งรวมทุกข์รวมสุข ร่วมฝ่าฟันร่วมเป็นร่วมตาย เขาคือลูกผู้ชายที่หาได้ยากเย็นในแผ่นดิน ใครจะรู้ ว่าท้องนากล้าสร้างในพล ถึงแม่แดดฝน สาดโคลนให้เปื้อนมนทิน ตกน้ำไม่ไหล ตกไฟ ไม่มอดไม่สิ้น
ความกล้าหาญจะไม่มีวันดับสิ้น กับนายพลคนกล้า พลเรือเอกบรรณวิทย์เก่งเรียน
เราชีวิตเราก็ผ่านมาถึงขั้นนี้แล้ว รับราชการก็มาจนถึงที่สุดแล้ว ก็ขอฝากงานให้กับแผ่นดิน ขอทำคุณให้กับแผ่นดิน ผมตั้งหลักอย่างนี้เลย เพราะฉะนั้นอะไรที่ผมคิดว่าจะเป็นประโยชน์กับประชาชน เป็นประโยชน์กับประเทศชาติ ผมจะไม่ยอมเลยนะครับ ใครมาถามว่าเอ๊ะเป็นข้าราชการประจำทำไมอย่างนี้ ผม ขอทำประโยชน์ให้กับประเทศชาติและประชาชน
สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพพี่น้องสมัชชาประชาชนแห่งประเทศไทยพี่น้องแนวร่วมคนไทยรักชาติรักษาแผ่นดิน และพี่น้องที่ไปร่วมชุมนุมรวมพลังหยุดวิกฤตและหายนะชาติหยุดการผลาญเงินแผ่นดินขจัดคนหมิ่นสถาบันเมื่อวันที่ 28 ตุลาคมและจะมีการนัดรวมชุมนุมใหม่อีกครั้งหนึ่งซึ่งถือว่าท่านได้ไปแสดงพลังอย่างมีคุณค่านะครับ พบกับรายการสู้เพื่อบ้านเมืองประจำวันพฤหัสบดีกับสาระการเมืองเชิงตรวจสอบด้านการบริหารจัดการแผ่นดินของรัฐบาลการตรวจสอบคอร์รัปชันและความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนกับมุมมองของนายพลคนกล้าท่านพลเรือเอกบรรณวิทย์เก่งเรียนนะครับสวัสดีครับท่านครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับเพราะว่าเปิดประเด็นเอาไว้ประมาณ 3-4 ประเด็นนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเลขาสมช.ที่กลับลำ
ครับ
การชุมนุมของพี่น้องประชาชนการอภิปรายไม่ไว้วางใจแล้วก็ถอดถอนนายกและรัฐมนตรี
ครับ
รวมถึงกรณีที่ผู้ตรวจการแผ่นดินได้ยื่นศาลปกครองในการจะสอบการประมูล 3G ว่าเป็นการประมูลแข่งขันจริงหรือไม่
ครับ
แต่เริ่มต้นจากข่าวเป็นมงคลดีไหมครับเพราะว่าท่าน ทราบว่าท่านได้ไปทอดกฐิน
อ๋อเมื่อวันอาทิตย์วัดอุทยาน
ครับครับ ครับ
บันทึกภาพมาให้พี่น้องได้ชมด้วย
ได้ร่วมบุญด้วยก็ได้ร่วมบุญครับ
ได้ครับเพราะว่า วัดอุทยานเป็นวัด เล็กๆนะครับอยู่เมืองนนท์
ครับ ครับ
ก็เป็นตัวอย่างที่ชุมชนเข้มแข็งมาก
ครับ
โดยไม่ต้องรับความช่วยเหลือจากรัฐบาล
ครับ
นะครับ ท่านเจ้าอาวาสก็เป็นอาจารย์เกจิอาจารย์รูปหนึ่งชื่ออาจารย์ศรีเนี่ยนะครับ
ครับ
ท่านก็ มีชุมชนแถวนั้นมาช่วยสนับสนุนวัดก็ขยายใหญ่โตแต่ก่อนวัดเนี่ยไม่มีทางเข้า
ครับ
ต้องมาทางเรือเท่านั้นตอนนี้ก็ขยายซื้อไปเรื่อยจนกระทั่งมีทางเข้าแล้ว แล้วก็สร้าง สำนักวิปัสสนา
ครับ
ครับแล้วทอดกฐินคราวนี้ก็ หาสตังค์สร้างเมรุ
ท่านอุปถากไว้หลายวัดนะครับครับ
หลายวัดครับ บุญทำนะ
บุญ
ตังค์ไม่ค่อยมีแต่ทำบุญ <laughs> ครับก็ สร้างเมรุได้สำเร็จนะครับก็ได้ตังค์สร้างเมรุได้ก็
ครับ
จะเป็นประโยชน์แก่พี่น้องชุมชนแถวนั้น
ครับ
ไม่ต้องไปไกลนะครับอาหารที่มานี่ทั้งหมดเนี่ยนะครับ ชาวบ้าน มากันเองครับ
ครับ
ไม่ได้
มาร่วม
ครับ
บุญกับท่านโดยไม่ได้นัดหมายครับ
ครับไม่ได้เลยครับ ครับเนี่ยครับเจ้าอาวาสนะครับอาจารย์ศรีก็
ครับ
เป็นคนชุมนุม ชุมชนแถวนั้นทั้งนั้นนะครับมาร่วมกันแล้วปีหนึ่งก็จะทำ2
ครับ
ครั้งกฐินครั้งหนึ่งแล้วก็กลางปีจะมีผ้าป่าอีกครั้งหนึ่ง
ที่ท่านเคยมีเรือมีอะไรนั่นใช่ไหมที่เคยเขาวก่อนอ๋อเขาก่อนครับ
ครับก็ประมูลเรือ ครับประมูลเรือก็
ครับ
ประมูลเรือก็มีผู้มีจิตกุศลก็บริจาคลำหนึ่งก็
ครับ
7-8 แสนบาท
แล้วท่านก็ปะบ๊วยเข้าไปอีกทีหนึ่ง
ได้เลยครับแล้วผมก็
ครับ ครับ
ขอให้โปเข้าไปครับ
ครับ
ครับเดี๋ยวท่านนี้คือเจ้าของตลาดนะครับก็ท่านก็
มาทำบุญกฐินคราวนี้1 ล้านบาทเลย
โอ้ครับ
ครับท่านเป็นเจ้าของตลาดท่านก็ตั้งใจไว้ทีนี้เมนเนี่ยต้องใช้ตังค์มากก็มี
ใจเป็นบุญครับ
เด็กอีกท่านหนึ่งที่ถือบาตรน้ำมนต์ตามนะครับ
ครับ
ก็บอกว่าคุณแม่เนี่ยตั้งใจจะสร้างเมนขายที่ได้จะสร้างเมนปรากฏว่า ท่านเสียชีวิตไปก่อน
ครับ
มาขายได้รุ่นลูกลูกก็ทำบุญอีกล้านหนึ่ง ครับเพื่อจะมาทำเมน
อืมครับ ครับ
ตามความตั้งใจของ
ได้อุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้คุณแม่เลยครับ
คุณแม่ สองท่านนี่ก็ปาเข้าไป2 ล้านแล้วนะครับก็เลยสร้างเมนได้ก็เป็นกุศลที่ทำให้ชุมชนแถวนั้นเข้มแข็งยิ่งขึ้นไม่ต้องไปเผาศพไกล
ครับ ครับ
นะครับก็จราจรไม่ต้องติดขัดประหยัดน้ำมันทุกอย่างจะอยู่ในชุมชนหมดเศรษฐกิจพอเพียง
ครับ ครับ
นะครับทอดกฐินก็น่ารักครับมาเรือกันนะครับพายเรือมาเรือก็ไม่ได้มาเรือหางยาวพายมา
ครับ
ครับประหยัดน้ำมันอีก
พายแบบชาวบ้านเลยนะครับพายครับ
พายแบบชาวบ้านเลยครับมากันเต็มไปหมดนะครับเนี่ยก็จะเห็นว่าในศาลาก็จะมี พ่อแม่พี่น้องชุมชนแถวนั้น มาทอดกฐินกันนะครับ
ก็ประกาศลำโพงกันเลยใช่ไหมครับมากันเองก็มาร่วมมาเลยครับ
ใช่ครับ มากันเองเลยครับ ก็ได้ช่อง13 สยามไทยโฆษณาหน่อยแต่ไม่โฆษณา
ครับ
ชาวบ้านก็มาอยู่แล้วถ้าโฆษณาก็ทำให้ชาวบ้านคลึกครื้นขึ้นนะครับ
ครับ ครับ
ว่า มีสื่อยังให้ความสนใจนะครับ
ครับ
ผมถึงได้ต่อสู้ให้กับ ชาวสวนทุเรียนเนี่ยแหละครับเพราะว่าเขาล่มไปหมดเลย
เป็นต้นพันธุ์ที่เป็นพันธุ์หายากครับเสียหายกับเรื่องน้ำท่วม
ใช่ครับ เกลี้ยงเลย
ครับ
ชาวบ้านเขาก็ปลูกขึ้นมาใหม่ เขาคอยอีก7 ปี
ครับกว่าจะได้ต้นพันธุ์ที่สมบูรณ์
ก็ต้อง ใช่ครับก็ต้องชื่นชมเขาไม่ขายที่ดิน
ครับ
ก็อีก7 ปีคงจะได้
ครับ
ครับคงจะได้ขึ้นมาใหม่ก็เป็นอะไรที่
เป็นบ้านถิ่นฐานเดิมเลยใช่ไหมครับ
รัฐบาล ถิ่นฐานเดิมเลยครับถิ่นฐานเดิมเลยก็
ครับ
เนี่ยนะครับพระที่มีอยู่ก็มีอยู่หลายรูปนะครับพระนี่ก็กว่า20 รูปก็ถือว่ามากแล้ว
ครับ
เดี๋ยวนี้หาพระยากนะครับยิ่งทางใต้เลิกกันเลยครับ นี่ก็ถวายอาหารร่วมกันนะครับ ตามประเพณีมีทอดกฐินแล้วก็ผ้าป่าก็มีชาวบ้านล้วนๆเลยครับ ผมก็ได้มีโอกาส คุยกับชาวบ้าน ก็ได้ ให้กำลังใจชาวบ้านในการที่จะ มา ร่วมกันทำบุญ
ครับ
มีปริศนาธรรมอยู่อันหนึ่งครับ
ครับ
เรือไม้ที่เห็นเนี่ยนะครับเป็นเรือไม้เนี่ยครับผมกำลัง คุยกับชาวบ้านเพื่อให้มาร่วมกันทำบุญแล้วก็พึ่งตัวเองครับชุมชนพอเพียงไม่ต้องไปพึ่งรัฐบาลเพราะรัฐบาลก็มัวแต่ไปจำนำข้าวรถคันแรกพี่น้องชาวสวนที่ปลูกอยู่นี่ก็ไม่ได้รับผลประโยชน์อะไรเลยนะครับมีแต่จะต้องซื้อข้าวแพงขึ้น